สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอะไรนะครับผมอยู่ผมนะครับ CM นะฮะ ในวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยแค่จะมาสุ่มกาชาปองเว้ย กาชาปอง R34 3 ลูกที่จริงซื้อมา4 ลูกเปิดไปแล้วลูกหนึ่ง <coughs> ลืมอัดนะครับ แม่งวันนี้แม่งโชคดีอย่างหนึ่งเว้ยท่านผู้ชม คือ ผมแม่งไปตีตู้มา ทีเดียวแม่งติด ก็เลย จัดไปกาชาปองสัก4 ลูก ป่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เปิดเลยดีกว่า ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย มาหน่อย กูยังไม่เห็นวี่แววเลย อีก2 ลูกป่ะ มาหน่อยเถอะ ให้เห็นแวบๆมาหน่อย โอ้ ผู้ชม แม่งเอ้ย แม่ง ไม่ต้องท่านี้ละ อ้าวท่าไหนวะ ท่าไหนวะเฮ้ย ลูกสุดท้ายว่ะ คิดว่าไม่ได้ดูละ โอ้ยเหี้ย โอ้ยใจเย็น ท่าไหนวะ ท่านี้ท่านี้ท่านี้ เท่าไหร่วะ ไม่ใช่ท่าไหนวะ ลูกสุดท้ายว่ะต้องลีลานิดนึงอ่ะบอกเลย ลูกสุดท้ายแล้วนี่ท่านี้ท่านี้ท่านี้ เอาละนะท่านผู้ชม ลูกสุดท้าย ใช้สูตรใช้สูตรเอ้ยทุยใช้สูตรใช้สูตร ไอ้ ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว โอ้ โอ้ สรุป เกลือเหี้ย